เนี่ย เดินเดินเดินเร็วแม่ตามไม่ทัน แม่ตามไม่ทัน เอ้ยแม่ตามไม่ทัน
เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
โอ้ยเห็นแตงกวาไปไม่ได้เลยนะเห็นแตงกวาไปใกล้ไม่ได้เลยนะ ดูนั่นน่ะเก็บที่นอน <laughs> เก็บกับข้าวที่หกที่หล่นอุ้ยหอมหอม หอมรักรักมากรักแตงกวามาก น้องพลอยดอกแก้วเดินผ่านกล้อง โอ้ยรัก รักแตงกวามาก เขารักของเขาจริงๆนะคะเนี่ย เก่งจังเลยลูกเก่งจังเลย เก่งมากเลย นี่อะไรนี่อะไรเนี่ยน้องกีวีเนี่ยฮะ ดูสิดูส้มซ่าสิ ส้มซ่าสิ เอาน้องพลอยไม่ทำหลานน้อย ไม่ทำหลานน้อยอ่ะกีวีเอวี่เดินหน่อย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อ่ะเดินเดินลูกเดิน เดินเดินเดินเร็วเดิน เอ้ยอ่ะเดินค่อยๆเดินอย่าเดินเร็วเดี๋ยวเดินเร็วเดินเร็วแม่ตามไม่ทัน เดินเร็วแม่ตามไม่ทันเดินช้าๆเดินช้าๆเดินช้าๆโอ้โหเดินเก่งแล้วนะเนี่ยเดินเก่งแล้วนะเนี่ย เดินเก่งแล้วนะเนี่ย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  เนี่ย เดินเดินเดินเร็วแม่ตามไม่ทัน แม่ตามไม่ทัน เอ้ยแม่ตามไม่ทัน ถ้าอย่างอื่นลากอย่างเดียวนะคะถ้าเป็นมือแม่นี่ยอมเดินเหมือนกับวิเศษไม่มีผิดเลย เนี่ยขาสั่นดิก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  ดิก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  ขาสั่นดิกดิก อดทนนิดนึงนะลูกนะอดทนก่อนนะ แม่ก็จะพยายามนะลูกพยายามช่วยหนู อ่ะเดินเดิน เดินเดินเดินก้าวก้าวก้าว ก้าวไปเรื่อยๆก้าวไปเรื่อยๆก้าวไปเรื่อยๆลูก ก้าว ก้าวก้าวไปก้าวเดินเดินเดินนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก มีที่พาเดินแต่เวลาพาเดินไม่ยกขาลากไปอย่างเดียวแต่ถ้าเป็นมือแม่จะยอมยกขา ยอมก้าวขานะคะนี่ ยอมก้าวขาเดินนะคะ นี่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  นี่ ยอมก้าวขาเดิน ชอบให้แม่เหนื่อย โอ้ยอิจฉา อิจฉา ตาร้อน อิจฉา ลงมาข้างล่างด้วยกัน โอ้ย ส้มซ่าเอ้ย หนูรักของหนูมากเลยเหรอลูกฮะ เดี๋ยวคืนนี้ไม่ต้องไปนอนกับแม่เนาะนอนข้างนอกกับ แตงกวาเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้เอาส้มซ่าเข้าห้องแตงกวานอนคนเดียวรอส้มซ่านะคะ เห็นแล้วก็สงสาร แต่ส้มซ่าก็แบบเหมือนอยากจะเข้าห้องกับแม่อะไรประมาณเนี้ย ใช่ไหมเข้าใหม่ เนี่ยดูสิเนี่ย น้องพลอยทำอะไรคะ พลอยคนสวยทำอะไรคะลูก หอมหอมกันรักกันรักกัน รักกัน กีวี่น้อยอยู่นั่นแล้วให้พักก่อนสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาเดินใหม่นะคะให้พักก่อน รักกันมากคู่นี้ <laughs> โอ้ยลูกเอ้ยเอ้ากระโดดสูงจังเลยลูก เข้ากล้องแมลงเหรอลูกแมลงเหรอ หอมหอม <laughs> หอมหอมแล้วเขาก็เลียให้หอมรู้จักเอาใจเขา รู้จักเอาใจแตงกวา โอ้ย น่ารักเหลือเกินลูกโอ้ยเอาใจแตงกวาเหรอลูกเหรอเอาใจแตงกวา มันเก่งไหมล่ะครับธรรมชาติเหรอครับลูก ธรรมชาติคนเก่งเหรอครับ หนูรักแตงกวาแตงกวาก็รักธรรมชาติใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหม อ่ะทำไงกันต่อไงกันต่อ ฮะ พอแล้วนะพอแล้วพอแล้วนะ เท่านี้นะ ไปไหนตื่นเต้นตื่นเต้นไปไหนอีกไปไหน ตื่นตาตื่นใจ กีวีน้อยหลับละ ดอกแก้วสตาร์คนสวยสตาร์ ตะวันน้อยมาลูกมา ตะวันมานี่มา ตะวันน้อย มาเร็ว ไม่น้อยแล้วตอนนี้ไม่ใช่ตะวันน้อยแล้วโตเป็นหนุ่มแล้วด้วย โตเป็นหนุ่มแล้วคนเก่งของเรานะคะโตเป็นหนุ่มแล้ว พอแล้วใช่ไหมส้มซ่าพอแล้วเนาะพอแล้วนะ พอแล้วนะ พอยัง <laughs> ดอกแก้วก็เล่นสนุกใหญ่เลยดอกแก้วดอกแก้วคนสวยสตาร์ คู่รักแห่งปี <laughs> คู่รักแห่งปี เฮ้ยมานอนกองกันอยู่ตรงนี้ นอนกองกันอยู่ตรงนี้เหรอ เด็กน้อยทั้งหลาย เด็กน้อยทั้งหลาย รอดูว่าคืนนี้แม่เขาจะกัดอีกไหมอันนี้รังอันใหม่นะคะนี่ จ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋ ให้อยู่อะไรตรงนี้ฮะอยู่ทำไมตรงนี้ อยู่คนเดียวก็ได้แต่ไม่ต้องคาบลูกมานะรู้ไหม ห้ามคาบลูกเข้ามานะ รู้ไหมลูก รู้ไหม ใช่ไหมตะวันใช่ไหมตะวัน ใช่ไหมน้องพลอย ย้ายกรงมาอยู่ฝั่งนี้ ย้ายกรงมาอยู่ฝั่งนี้ เอากรงนี้มาอยู่ฝั่งนี้ <laughs> ย้ายไปย้ายมา ย้ายไปย้ายมา กรงของกีวีอยู่ฝั่งนี้ นะคะย้ายไปย้ายมา แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ